เฮ้ย ตีเป็นมือได้ไงวะ คุณใส่อะไรลงไปในแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ย คุณมาต่อยผมทำไมเนี่ย
มึงเป็นใครอ่ะมาจับขาแฟนกูทำไม
ก็ผมเห็นแฟนคุณน่ะมี4มืออ่ะ
ฮะ มึงพูดบ้าอะไรเนี่ย
เขาใส่ร้ายฉันค่ะคนอะไรมันจะมี4มือ
ใช่ใครจะคบกับคนตัวประหลาดแบบนั้นวะ แค่คิดก็สยองแล้วจริงไหมตัวเอง
จริงค่ะ
ถ้าคุณไม่เชื่อก็ตามใจ เดี๋ยวคุณจะรู้เอง ทำไมผู้หญิงเมื่อกี้หน้าตาคุ้นๆจังวะ
ไม่ได้เจอตั้ง1 ปีคุณดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะเนี่ย นี่ มึงยังไม่เลิกตามตอแยแฟนกูอีกเหรอวะ
เอ้า ก็ผมเป็นพนักงานที่นี่อะครับ เราต้องรู้จักผู้หญิงคนนี้แน่ๆ
เสร็จแล้วจะไปไหนก็ไปไป
นึกให้ออกสิว่าไอ้บาส ครับ เฮ้ย เฮ้ย
เราจะทำยังไงดีอ่ะถ้าเน็ตกลับมาจากเกณฑ์ทหาร
เธอก็แค่ บอกเลิกไง
ไม่ได้หรอกเน็ตอะสมบัติเยอะบ้านหลังเนี้ยก็เป็นของเน็ต
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
ฮะ บาสเขามีอะไรจะบอก
ทำไมเธอถูกหวยเหรอ
เขาท้อง
ฮะ ท้อง หายแล้ว เงินเลี้ยงตัวเองยังไม่มีเลย
ดีใจไหมอ่ะ
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
ฮะ ความจำมันกลับมาแล้วแน่เลยอย่างนี้ก็
ขอบคุณที่ช่วยผมไว้นะครับ
มันจำเราไม่ได้จริงเหรอ ดีเลย คุณทำของตกค่ะ
ไม่ใช่ของผมนะครับ
อ๋อของฉันเองลืม
นี่มันอะไรกันวะ
เน็ตฟังเขาอธิบายก่อนนะ
นี่คุณมี4มือเหรอ จีไอสัตว์ประหลาดน่ารังเกียจ
ทำไมต้องทำท่ารังเกียจเขาขนาดนั้นด้วยอะ
และที่ตรวจครรภ์เนี่ยมันคืออะไร คุณท้องเหรอ ผมไม่อยู่ตั้ง1 ปี คุณท้องกับใคร
ผมเองครับ ผมเป็นพ่อของ MPO
อ๋อที่แท้แกสองคนแอบเล่นชู้กันใช่ไหม
เน็ตเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อุ้ยเอาออกไปน่ารังเกียจ
ถ้าผู้ชายไม่รักเนี่ยก็อย่าฝืนเลยเจ้าโอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราสองคนมาเริ่มต้นสร้างครอบครัวกันใหม่ดีไหม
ก็เหมาะสมกันแล้วชายสมองกลับกับผู้หญิงหลายมือ เฮ้ย